สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTM Reaction วันนี้นะคะเราก็จะมา React กับเพลง K-pop เพลงแรก และก็เป็นวงแรกที่เรานำมา React นั่นก็คือวง BABYMONSTER นั่นเองท้าความก่อนเลยว่าเรารู้จักน้องวง BABYMONSTER ได้ไง ไม่ต้องเดาไปไกลที่ไหน เพราะว่าเรารู้จักกับน้องคอปเปอร์วงบัสนั่นเอง คือเราได้ไปทำความรู้จักกับน้องๆวงบัสมาแล้ว และตอนนี้เราก็รู้มาว่า เอ้ย น้องคอปเปอร์เนี่ยมีน้องสาวชื่อน้องชิกาต้านะ และซึ่งเป็นหนึ่งใน member ของวง BABYMONSTER และเราก็เคยแบบว่าได้ยินเพลงน้องผ่านๆมาบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ของน้องๆกัน ซึ่งเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เองนั่นก็คือเพลง PSYCHO แล้วอะไรรู้ไหม เราอ่ะอยากลองทำความรู้จักอย่างเป็นทางการกับน้องๆวง BABYMONSTER ด้วย เพราะว่าเราอ่ะไปโดนคนนึงตกมาแบบหนักมาก นั่นก็คือน้องอาซา โดนตกในช่วงที่เป็นคอนเสิร์ตในช่วงที่ผ่านมาคอนเสิร์ตที่น้องๆวงบัสได้ไปอ่ะอันนั้นนะคือแบบเป็นครั้งแรกที่โดนอาซาตกหนักมาก คนอะไรจะน่ารักจะสวยขนาดนั้น เอาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูเพลง PSYCHO กันก่อนค่ะ let's go โอ้น้องชิคาต้าเปิด สวยมาก ไอ้นี่น้องแพรไหมอะที่เป็นคนไทยอะว้ายอาซาไหมใช่ปะ
You don't know about me, you don't know about me.
Oh my god.
Tic-tac-toe, playing games, I'ma kick that dope.
Oh my god อุ้ยขนลุก
Everybody wanna be, you don't wanna gonna they don't wanna be that. Ooh, I wish you were home misunderstood. You ain't got a clue.
Oh my god.
Like a village and everything I didn't get it where you fit your psycho too.
สวยอ่ะ
You don't know about me, you don't know about me. Every rose has a thorn.
우린 모두 PSYCHO 누구나 똑같아 너나 나나 다른
น่ารักอ่ะ
모두
วิ costume น่ารักมาก สวย
너나 나나 모두 다른 PSYCHO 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 웃는 얼굴
ชิคาต้า
PSYCHO
น้องแพรใช่ไหมน้องแพร
돌고 도는 우린 PSYCHO. Can you see it? 강가의 vision together 너와 나 오늘이 우리 마지막 밤인 것처럼 미쳐가보자.
อืม
This is for everybody. You're not just anybody. Shout out and tell somebody. We are the psycho. This is for everybody. You're not just anybody. Shout out and tell somebody. We are the psycho.
Oh my god. ว้าว สุดยอด ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง Psycho นะคะ ก็ความหมายก็ตามชื่อเพลงเลย Psycho โรคจิต จิตนิดๆจิตหน่อยๆ คือ MV เพลงก็ตามนั้นเลย แต่ว่าสวยมากนะ อะไรต่างๆอะ่ะ แล้ว costume ก็คือดี เปิดมาด้วยน้องชิกาต้า แล้วก็ ที่แน่ๆจำอาซาได้ขึ้นใจ เปิดมานี่กรี๊ดเลยแบบโอ้สวยมากปังมากลูกแม่ เออ แล้วก็เริ่มจำน้องแพรได้แล้ว แต่แบบถ้าบางคนเราก็ยังแบบว่า เออเอ้ยจำหน้าได้อยู่ แต่ว่าบางครั้งชื่อมันยังไม่อันนี้ยังไม่ประมวลผลค่ะหนูยังจำไม่ค่อยได้อันนี้ต้องขอโทษด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราถ้าว่างๆจะมาลองทำความรู้จักกับวง BABYMONSTER ให้มากกว่านี้ละกันเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็มีแบบว่าไปดู ผลงานเพลงของวง BABYMONSTER มาอยู่เหมือนกัน ก็จะมีเพลง Dip กับเพลง Click Clack ที่เราแบบได้ยินบ่อยๆ แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะไปเปิดดู MV เพลง มันช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบบูมมากเลย เราก็เลยแบบว่าไปดู เออ ก็จะมีสองเพลงนี้ที่เราฟังบ่อยมากๆ แล้วก็ เพลงอื่นๆเรายังไม่มีโอกาสได้ ดูตัว MV เพลงเลย อาจจะแบบว่าบางเพลงอาจจะมีแบบผ่านหูมาบ้าง เพราะว่าเราฟังเพลงของน้องมาบ้างเนาะก็อย่าง Dip อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีแนะนำขึ้นมาเราอาจจะฟังผ่านๆมาบ้าง แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดู MV ก็ถ้าว่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลอง React ลงกันนะคะ แต่ว่าวันนี้โดยรวมๆแล้วเพลง Psycho นี้ดีมาก คือสุดยอดมาก มัน มันไม่รู้จะพูดอะไรอะมันไม่รู้จะบรรยายอะไรเลย มันดีมากๆเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ฝากด้วยนะคะกับเพลง Psycho นะคะ แล้วก็ฝากช่อง RTM Reaction ของเราด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะมากับคลิป React อะไรก็ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย